ครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาดูวิธีการเปลี่ยน <coughs> ไอ้มอเตอร์ปั่นแห้งนะครับพี่น้อง อันนี้เป็น ยี่ห้อซัมซุง13 กิโลนะครับพี่น้องนี่นะครับ สาเหตุมาเจ้าของเอามาให้ซ่อมนะครับ สาเหตุมาจาก ไอ้ยางซาลาเปาตัวนี้นะครับพี่น้องมันขาดเห็นไหมครับ พอมันขาดน้ำก็เลยรั่วครับพี่น้อง เขาไปเปลี่ยนมอเตอร์มาใหม่1ตัวแล้วนะครับนี่นะครับนี่ไอ้ตัวนี้เขาเปลี่ยนมาใหม่เลยนะครับ มอเตอร์ใหม่ นะครับ ทีนี้ช่าง ไม่ได้เปลี่ยนยางนะครับพี่น้องเปลี่ยนแต่มอเตอร์ <laughs> พี่น้อง มอเตอร์ใหม่เอี่ยมเลยนะครับตัวเนี้ยใหม่เอี่ยมเลยทีนี้ ช่างเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนไอ้ยางซาลาเปาตัวนี้นะครับ <laughs> ปรากฏว่าน้ำรั่วลงมาจากยางซาลาเปาครับที่มันขาด ทีนี้มันก็ลงมาหามอเตอร์เลยนะครับพี่น้องเห็นไหมครับนี่นะครับ เลอะไปหมดเลยครับเป็นสนิมนะครับ นี่ <coughs> นี่นะครับ พอดีช่าง เขาลืมเปลี่ยน ไอ้ ยางซาลาเปานะครับนี่ครับเห็นไหมครับเป็นสนิมหมดเลยครับเนี่ยแดงๆนะครับ สนิมติดมาเลยเพราะน้ำรั่วมาจากยางซาลาเปาทำให้ <coughs> มอเตอร์ตัวที่เปลี่ยนใหม่นะครับ ช็อตไหม้ไปเลยครับพี่น้องอันนี้ครับเปลี่ยน ทีนี้ เจ้าของก็บอกว่าเอามือสองใส่ก็ได้นะครับพี่น้องนี่นะครับมือสองใส่ก็ได้ที่มันไม่ค่อยแพงนะครับพี่น้องอันนี้ผมก็จะทำการเปลี่ยนนะครับแล้วทีนี้ <coughs> ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำให้พี่น้องมือใหม่ว่า วิธีการเปลี่ยนมอเตอร์นี้เราสามารถเอายี่ห้ออื่นมาก็ได้นะครับพี่น้องเช่นตัวนี้นะครับตัวนี้ เป็นของ LG นะครับพี่น้อง <laughs> อันนี้นะครับ <coughs> LG ตัวนี้เป็นของ LG ครับตัวเนี้ยนะครับ LG ทีนี้มอเตอร์มันก็เป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ <coughs> ดูหน้าตามก็ จะคล้ายๆกันหน่อยนะครับผมก็เลยนี่นะครับอันนี้เป็นมือสองนะครับหลังจากที่เช็คมอเตอร์เสร็จแล้วปรากฏว่ามันยังดีอยู่นะครับใช้ได้นะครับ ใช้ได้ผมก็เลยจะเอามาทำการเปลี่ยน ให้ไอ้ซัมซุงตัวนี้นะครับพี่น้องอันนี้เป็นของ LG นะครับ <coughs> ผมก็เลยมาอยาก บอกให้พี่น้องว่า ถ้าเราเข้าใจมันนะครับพยายามเข้าใจมันว่า สังเกตดูว่าเฮ้ยรูปร่างหน้าตาคล้ายกันเสร็จแล้วเราก็เอาไอ้ตัวนี้มาลองดูนะครับนี่นะครับ ตัวนี้นะครับเอาแกนปั่นแห้งตัวนี้นะครับพี่น้องเอาแกนถังปั่นแห้งตัวนี้นะครับมาเสียบดูนะครับพี่น้อง <coughs> มาเสียบดู ตัวทดนี่นะครับ มันเข้ากันได้ ความสูงต่ำมันก็โอเคอยู่นะครับพี่น้องทีนี้ มาดูของมันก็หน้าตาก็คล้ายๆกัน <laughs> หน้าตาไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่ไอ้ตัวนี้เป็นสนิมกินแล้วไม่ค่อยหล่อแล้วครับเนี่ยแต่ของ LG ตัวนี้นะครับพี่น้อง เขายังดูได้อยู่นะครับระบบมอเตอร์อะไรทำงานได้ดีหมดผมก็จะทำการเปลี่ยนตัวนี้ <coughs> อยากให้พี่น้องมือใหม่ลองไปฝึกหัดดูนะครับว่ามันเปลี่ยนกันได้เพียงแต่เราเข้าใจที่จะทำนะครับ เอาละครับทีนี้ <coughs> หลังจากที่เรา ได้ถอดออกมาเรียบร้อยเราตัดออกมาเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะเปลี่ยนแล้วนะครับพี่น้อง อันนี้ครับเห็นไหมครับเลอะหมดเลยนะครับ ข้างล่าง เป็นน้ำหมดเลยนี่นะครับ ใช้ไม่ได้ละเป็นสนิมเปลี่ยนนะครับ เราก็เอาของ l.g มาใส่เลยครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวครับ ไหนๆเราก็ เป็นช่างดัดแปลงแล้วครับพี่น้องเราต้องพยายามทำให้มันได้ครับนี่นะครับดูหน้าตามันโอ้โหหน้าตาใกล้ๆกัน ไม่เป็นไรมันต้องเข้ากันได้แง่ๆเลยนะครับ ทีนี้ นี่นะครับเราก็เอามาใส่เข้าหากันได้เลยนะครับนี่ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูว่ามันหมุนได้หรือเปล่าประมาณนี้นะครับ เราต้องสังเกตดูว่าหน้าตามันใกล้กัน ความสูงต่ำมันโอเคอยู่นะครับ ถ้าเราเอาที่มันต่างกันมาเยอะมันก็ จะมีปัญหาได้นะครับ นี่นะครับเราก็อย่าลืมใส่สายดินนะครับ สายดิน ถ้าเราถอดบ่อยๆแกะบ่อยๆเราจะสังเกตได้เลยนะครับทีนี้เราก็ จะสามารถดัดแปลงได้เลยนะครับ ถ้าหน้าตามัน โอเค ได้กันเนี่ย อ้าวนี่นะครับ จากนั้นมาเราก็มาดูสายไฟของมันนะครับพี่น้องสายไฟของมันเราต้องไล่สาย C สายคาปาของมันมาให้ ได้ขนาดกันเลยนะครับ อันนี้ของมันซัมซุงเราไม่เอานะครับ เราก็จะเอาของไอ้ LG นี่แหละครับติดมันไป เลยนะครับ ทีนี้เราก็มา อันนี้นะครับอันนี้ของมันมากับตัวมันเลยของ LG ครับเราเอาไปคู่กันเลยครับ จากนั้นมาแล้วก็มาต่อสายไฟนะครับพี่น้อง <coughs> สายไฟมันก็ไม่ยากนะครับนี่นะครับ มันก็มีแค่นั้นเองครับ มีสายไฟแล้วก็ สายไฟแล้วก็สาย ไฟเข้าและสายคาปาแค่นั้นเองครับอันนี้เราก็ตัดต่อไปเลยนะครับนี่นะครับ นี่ อันนี้สายคาปาครับ อันนี้คาปาขึ้นไปด้านบนนะครับ คาปาขึ้นไปด้านบน เห็นไหมครับนี่แหละครับ วิธีการต่อก็ประมาณนี้นะครับเพราะมีไม่เยอะ มี3เส้นแค่นั้นเองครับ สายไฟ1เส้นสายคาปา2เส้นแค่นั้นแหละครับ มันก็ไม่ยากนี่นะครับเราต่อเสร็จนะครับ นี่นะครับต่อแค่นี้ก็ ทีนี้เราก็มาต่อสายไฟเข้า <laughs> นี่นะครับ สายไฟเข้าของมันนะครับ นี่นะครับเห็นหรือเปล่าครับนี่ครับสายไฟเข้าจากมอเตอร์นะครับ แล้วก็ตัดต่อเลยครับ นี่นะครับสายไฟแค่3เส้นเองที่เราต่อนะครับเพราะด้านบนปกติอยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้สายคาปา2เส้นแค่นี้แหละครับ สายคาปา2เส้นนะครับอีกเส้นหนึ่งตรงเข้าหามอเตอร์แค่นั้น อีกเส้นหนึ่งก็ขึ้นไปด้านบนนะครับ อีกเส้นหนึ่งมาจากมอเตอร์นี่ก็เป็นสายไฟเข้าแค่นั้นเองครับเราได้ทำการต่อสายไฟแค่3เส้นเองครับวิธีการเปลี่ยนมอเตอร์นะครับเห็นไหมครับ อ้าว ทีนี้ เมื่อเราประกอบเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาทดสอบเลยนะครับพี่น้อง แล้วก็เอาถังตัวนี้แหละครับใส่ลงไปเลยครับ นี่นะครับ แค่นี้เองครับ <laughs> พี่น้อง นี่ <coughs> แล้วก็ใส่แค่นี้เองครับมันตัวใหญ่ก็เอาลงหน่อยเอานี่นะครับนี่ หลังจากที่เราได้ต่อสายไฟแค่3เส้นเองครับอันเก่าเราทิ้งไว้ตรงนี้นะครับนี่ <laughs> อันเก่ามัน <coughs> อันนี้ของซัมซุงนะครับ ที่ถอดมาเมื่อกี้เป็นของ l.g ตัวนี้นะครับนี่ครับ ทีนี้หลังจากที่เราต่อสายไฟเสร็จถ้ามาทำงานได้พร้อมเรียบร้อยถ้ามันเอาตัวนี้ไปได้นะครับพี่น้อง เอาตัวถังตัวนี้ไปได้ <coughs> แสดงว่ามันโอเคครับหลังจากนั้นมาเราก็มาทำการ เปลี่ยนยางซาลาเปานี้เรียบร้อยมันก็โอเคแล้วครับมีแค่นี้เองครับ เพราะฉะนั้นอยากให้มือใหม่พี่น้องมือใหม่ <coughs> ลองไปพิจารณาดู ให้รู้จักดัดแปลงนะครับพี่น้องดัดแปลงบางครั้งไอ้มอเตอร์ตัวนี้นะครับ มอเตอร์ซักนะครับ แล้วก็สามารถถอดน็อตออก เอาตัวนี้นะครับ เอาขดลวดของมันนี่แหละครับ มาใส่เป็นตัวปั่นแห้งก็ได้นะครับพี่น้อง เราต้องหาร่องรอยหารอยของมันให้มันเข้ากันได้นะครับ เอาละครับทีนี้ตัวนี้ก็ <coughs> โอเคแล้วนะครับเราก็มาเสียบไฟลองดูเลยนะครับ อ้าว ตัวนี้เป็นตัวปั่นแห้งนะครับพี่น้อง พอหมุนตัวนี้ตัวนั้นก็จะหมุนเลยนะครับพี่น้อง ถ้ามอเตอร์ไปได้นะครับถ้ามอเตอร์มีแรงนะครับพี่น้องคอยดูนะครับ ว่า <coughs> มันจะไปไหมครับ เราต่อไฟถูกแล้วครับ นี่แหละครับพี่น้องเห็นไหมครับว่ามันไปอย่างเร็วเลยครับพี่น้องมันไปไหว มันไปได้ เพียงแต่ว่าขอให้เรา <coughs> เข้าใจดัดแปลงมันและ ดู ตามขนาดของมันว่ามันใกล้เคียงกันและสามารถทดแทนกันได้เราก็ทำได้หลังจากที่เราทำได้เราก็ได้เงินนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งวิธีทำมาหากินตามที่ผมเคยทำมาหากินมานะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับหลังจากที่มอเตอร์เสร็จเรียบร้อยเราเปลี่ยนยางซาลาเปา และประกอบเสร็จ มันก็โอเคแล้วนะครับอันนี้ถือว่าเสร็จแล้วนะครับพี่น้องนี่นะครับ ให้พี่น้องมือใหม่ พยายามทำความเข้าใจกับมันและพยายามฝึกฝนตัวเองไปเยอะๆนะครับแป๊บเดียวพักเดียวจะได้เก่งเก่งขึ้นเหมือนผมนี่นะครับทำได้ และหากินได้เราไม่ต้องหวังความเก่งมากมายอะไรมากมายขอแค่ให้เราพยายามรู้ว่าตัวนั้นเสียตัวนี้เสียตัวนั้นควรทำอย่างไรมันถึงจะดีขึ้นมาแค่นี้เองครับง่ายนิดเดียว ครับขอบคุณมากนะครับพี่น้องที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ คลิปนี้หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องมือใหม่ ทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับขอบคุณมากนะครับพี่น้องสวัสดีครับ